เคล็ดลับสุดยอด ต้มข้าวโพดแบบนี้จะทำให้ข้าวโพดมีสีเหลืองทองน่าทาน กรุบกรุบทุกเม็ด หอมหวานอร่อยทุกคำจนหยุดกินไม่ได้เลย ที่สำคัญกินไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็นนาน1อาทิตย์ เม็ดข้าวโพดก็ยังสวยเต่งตึง ไม่เหี่ยวไม่แห้งด้วย จะทำยังไง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีเคล็ดลับในการต้มข้าวโพดให้อร่อยมาฝากกันค่ะ การจะต้มข้าวโพดให้อร่อยนั้น ขั้นตอนการเลือกซื้อข้าวโพดก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะ ให้เลือกเปลือกข้าวโพดที่มีสีเขียวสดแบบนี้ค่ะ และเมื่อหยิบขึ้นมาก็ต้องรู้สึกหนักๆด้วยนะคะ ถ้าเป็นเปลือกเขียวอ่อนๆหรือออกไปทางเหลือง ความสดของข้าวโพดก็จะน้อยลงค่ะ และเมื่อเราดูวิธีการเลือกซื้อข้าวโพดเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะมาปอกเปลือกข้าวโพดออกกันค่ะ แต่เราจะปอกเปลือกออกไม่หมดนะคะ จะเหลือเปลือกทิ้งเอาไว้ 1-2 ชั้นค่ะ เปลือกข้าวโพดที่เราเหลือไว้จะช่วยกักเก็บความหวานของข้าวโพดไม่ให้ออกมากับน้ำค่ะ ความหวานจากข้าวโพดก็จะไม่หายไป หากเราปอกเปลือกออกหมด และต้มกับน้ำโดยตรง ความหวานจากเม็ดข้าวโพดก็จะมาอยู่ในน้ำแทนค่ะ เมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้วก็นำมีดมาหั่นส่วนหัวท้ายออกแบบนี้ และเดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดกันค่ะ แช่ข้าวโพดในน้ำเกลือ 10 นาที เพื่อล้างสิ่งสกปรกให้ออกไปค่ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็เปิดน้ำแช่ทิ้งเอาไว้ 10 นาทีค่ะ ในขั้นตอนการล้างข้าวโพด Jayhiw ก็จะล้างให้สะอาดเลย เพราะว่าน้ำที่ได้จากการต้มข้าวโพด Jayhiw จะนำไปดื่มค่ะ แช่ไว้ในตู้เย็นนำมาดื่มตอนเย็นๆ หอมอร่อยชื่นใจค่ะ เมื่อถูจนสะอาดแล้ว ก็นำจานมาทับเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ฝักข้าวโพดลอยขึ้นมา และแช่ทิ้งเอาไว้ 10 นาที เมื่อครบ 10 นาที ก็ล้างน้ำเปล่าออกสัก2รอบให้สะอาด จากนั้นเราจะไปเริ่มต้มกันเลยค่ะ ในการต้มข้าวโพดให้มีรสชาติหวานหอมอร่อย ในสูตรของ Jayhiw ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ จะใช้ความหวานจากข้าวโพดโดยตรงเลยค่ะ โดยในวิธีนี้เราจะไม่สูญเสียความหวานจากข้าวโพดไปกับการต้มน้ำนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ โรยให้ทั่วๆเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยสูตรลับของแม่ค้า ถ้าไม่รักกันจริงไม่บอกนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป 1 ช้อนชา จะทำให้เม็ดข้าวโพดมีความกรุบกรุบอร่อยอร่อยค่ะ ใส่น้ำลงไป 2 ลิตรค่ะ หากใครทำมากกว่านี้ ก็คูณอัตราส่วนกันลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาและต้มด้วยไฟแรง 10 นาที เมื่อครบ 10 นาทีแล้วก็เปิดฝาออกดูค่ะ จะได้ข้าวโพดที่มีสีเหลืองทองแบบนี้เลย แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ให้เพื่อนๆปรับไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วต้มต่ออีก 10 นาทีค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากครบอีก 10 นาทีแล้ว หน้าตาข้าวโพดของเราจะสวยและน่าทานแค่ไหน และตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดฝาออกแล้วค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว้าว สีของข้าวโพดมีสีเหลืองทองน่าทาน กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆกลับด้านฝักข้าวโพดแบบนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ และสำหรับใครที่ทำเยอะ แล้วทานไม่หมดในวันเดียว เดี๋ยวเจ๊หิวจะมีวิธีการเก็บข้าวโพด ให้สวยและเต่งตึงแบบนี้ นาน1อาทิตย์โดยไม่เหี่ยวไม่แห้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเก็บข้าวโพดกันนะคะ ขอนำข้าวโพดที่ต้มเสร็จนี้ไปน็อกในน้ำเย็นก่อนค่ะ น้ำเย็นนี้ก็คือน้ำก๊อกตามปกติเลยค่ะ นำลงไปน็อกสัก 30 วินาที แล้วก็นำขึ้นมาได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะมาปอกเปลือกออกให้ดูนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นสีของเม็ดข้าวโพดด้านในค่ะ ว่ามีสีสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ เปลือกของข้าวโพดนี้ก็จะช่วยกักเก็บความหวานของข้าวโพดไม่ให้ออกมากับน้ำเวลาที่เราต้มค่ะ เวลาที่เราทาน เราก็จะได้รับความหวานจากข้าวโพดไปเต็มๆเลยค่ะ ข้าวโพดก็จะไม่สูญเสียความหวานด้วยนะคะ ว้าว สีเม็ดข้าวโพดน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เต่งตึงทุกเม็ดเลยนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ สีเหลืองทองน่าทานมากค่ะ หากใครที่ยังไม่เคยทำสูตรนี้ แนะนำให้ไปลองทำเลยนะคะ เวลากินเม็ดข้าวโพดจะมีความกรุบกรุบทุกเม็ดเลยค่ะ แล้วก็มีความหวานอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยค่ะ หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมเวลาเราซื้อข้าวโพดมาต้มเอง ถึงต้มไม่อร่อยเหมือนที่เราไปซื้อแม่ค้า วันนี้ก็ได้รู้ความลับแล้วนะคะ เมื่อรู้ความลับแล้วก็อย่าลืมไปทำตามกันนะคะทุกคน รับรองว่ากินแล้วอร่อยเหมือนที่เราไปซื้อแม่ค้ากินเลยค่ะ เม็ดข้าวโพดเต่งตึง กรุบกรุบทุกเม็ด อร่อยจนหยุดกินไม่ได้ ที่สำคัญสีเหลืองทองน่าทานทุกฝัก กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเก็บกันนะคะ เจ๊หิวมีวิธีการเก็บข้าวโพดให้นาน1อาทิตย์ โดยที่เม็ดข้าวโพดก็ยังเต่งตึง ไม่เหี่ยวไม่แห้ง หวานอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เราไปดูพร้อมกันค่ะว่าจะเก็บยังไง เมื่อข้าวโพดต้มของเราคลายร้อนดีแล้ว ก็ให้นำข้าวโพดมาพันกับแรปที่แรปอาหารแบบนี้ค่ะ พันปิดให้มิดชิดให้สนิทเลยนะคะ การนำที่แรปอาหารมาพันแบบนี้ ก็จะทำให้เราเก็บข้าวโพดเป็นฝักแบบนี้ ได้นาน1อาทิตย์ก็ยังสวยค่ะ Jayhiwได้ทดลองเก็บแล้วนะคะ เก็บมา1อาทิตย์ เม็ดข้าวโพดก็ยังเต่งตึง ไม่เหี่ยว ไม่แห้ง ไม่แฟบเลยค่ะ แล้วก็มีรสชาติที่หวานอร่อยเหมือนเดิมค่ะ และสำหรับน้ำต้มข้าวโพด Jayhiwก็จะไม่ได้เททิ้งนะคะ Jayhiwจะนำน้ำข้าวโพดมาทำการกรอง2รอบค่ะ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ดื่มเย็นๆ สดชื่นค่ะ ดื่มแล้วชื่นใจค่ะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อคนที่คุณรัก ให้รู้วิธีการต้มข้าวโพดให้อร่อยด้วยนะคะ เขาจะได้นำไปทำตามกันได้ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้า Jayhiwจะมีสิ่งดีๆอะไรมาบอกต่ออีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย